เทศบาลเมืองหนองสำโรง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่พัฒนาเขตพื้นที่ให้เจริญทุกๆด้าน ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด ภายใต้การบริหารงานของนายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง โดยมีนโยบาย มุ่งมั่นแก้ไข ร่วมใจพัฒนา ยกระดับการบริหาร ให้บริการด้วยรอยยิ้ม ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง กันยายน นายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่รับฟังปัญหา ข้อร้องเรียน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้แก่คนในชุมชน และซักซ้อมแนวทางการเลือกกรรมการชุมชน ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ หก กันยายน จัดโครงการเคาะประตูคนหนองสำโรง ร่วมคัดแยกขยะ เพื่อให้คนในชุมชนกำจัดขยะอย่างถูกวิธี มีความรู้เรื่องคัดแยกขยะแบบครบวงจรในระดับชุมชน ณ ชุมชนคุณธรรมธานี ห้าถึงเจ็ด กันยายน จัดโครงการรณรงค์และป้องกันโรคไข้เลือดออก ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้เรื่องการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันโรคไข้เลือดออก และได้มอบทรายอะเบทให้กับตัวแทนอสม เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน พร้อมเดินรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในเขตพื้นที่ เจ็ด กันยายน จัดประชุมซักซ้อมแนวทางดำเนินการเลือกกรรมการชุมชน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปด กันยายน มอบอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการ เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ แก่ผู้สูงอายุให้มีภาวะโภชนาการตามปกติ สิบ กันยายน จัดประชุมเลือกกรรมการชุมชน เทศบาลเมืองหนองสำโรง ทั้ง สามสิบสาม ชุมชน เพื่อเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสาม กันยายน จัดประชุมคณะกรรมการชุมชน เทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงาน บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการชุมชน ณ อาคารเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เทศบาลเมืองหนองสำโรง สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน จัดโครงการสูงวัย ฟันสวย ยิ้มสดใส ใส่ใจสุขภาพช่องปาก เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปาก แก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาล สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน นายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง ร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม แนวทางการเบิกจ่ายเงิน การจัดเก็บรายได้ การจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างเทศบาลนครอุดรธานี และเทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมกับสำนักตรวจเงินแผ่นดิน จังหวัดอุดรธานี สิบห้า สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน จัดโครงการฝึกอบรม ป้องกันภาวะเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง ในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ความรู้เรื่องการป้องกัน การเกิดโรคหลอดเลือดสมอง แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรง พร้อมเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน จัดประชุมพนักงานจ้าง เทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงาน พร้อมมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ศาลาการประเรียน วัดสุวรรณเกษร ยี่สิบสอง กันยายน จัดประชุมคณะกรรมการชุมชน เทศบาลเมืองหนองสำโรง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงรายละเอียด ระเบียบ ข้อบังคับ คณะกรรมการชุมชนว่าด้วยการเงิน การคลัง และการจัดซื้อจัดจ้าง ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง ยี่สิบสาม กันยายน นายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี แก่ผู้สูงอายุภายในเขตเทศบาล ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบสี่ กันยายน จัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชน ในการดูแลรักษาที่อยู่อาศัย และชุมชนให้ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อม สามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคให้แก่คนในชุมชน ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดอุดรธานี ยี่สิบเจ็ด กันยายน เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดประชุมสภาสมัยสามัญ สมัยที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองสำโรง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน จัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมสุขภาพ ชุมชนอารมณ์ดี ทุกชีวีมีสุข เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ และตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ณ ศูนย์สุขภาพชุมชน เทศบาลเมืองหนองสำโรง